สวัสดีครับ อยู่กับผม Bob-Bob-sang Channel เช่นเดิมนะครับผม วันนี้เนี่ย ผม ยืม รหัสนะครับ จากคนในกิลด์ผมมานะ ซึ่งตัวนี้ไม่ใช่ตัวผมนะครับผม แต่พอดีว่าเขาเล่นทีม 3 เนาะผมก็อยากเอาตัวทีม 3 เนี่ยมารีวิวนะครับว่า ช่วง ค่อนข้างจะ late game แล้วเนี่ย ยังอยู่ได้ไหมนะครับสำหรับทีม 3 ซึ่ง ทีมของคนที่ผมยืมมาเนี่ยเขาจะเล่นเป็นฮองตงนะครับผม ลักษณะหน้าตาทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ตอนแรกเนี่ยผมเห็นเขา นี่ฮะ เอากวนอูมาลงนะครับผม ก็เลย เอ๊ะ ผมว่ามารีวิวกวนอูดีกว่านะ เพราะว่ากวนอูเนี่ยยังไม่ค่อยมีใครเล่นเท่าไหร่นะพักหลังๆเท่าที่ผมเจอนะ ส่วนมากคนแต่ก่อนเนี่ยผมจะเจอบ่อยนะกวนอูเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ นานๆจะเจอคนเล่นสักทีนะฮะแล้วก็ ช่วง late game เนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับกวนอู ก็เลยอ่ะเดี๋ยวผมเห็นแล้วผมก็เลย ขอยืมรหัสเขาเข้ามาลองรีวิวดูนะครับว่ากวนอูเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูก่อนเนาะว่า กวนอูเนี่ย ทำอะไรได้บ้างนะครับ กวนอูจะอยู่จกกกนะครับผม ตัวของเขาเนี่ยก็จะมี จากการโจมตีเป็นคู่ประสานด้วยนะครับ ก็คือกวนอูกับเตียวหุยนะครับ ซึ่งก็ จาก skill ultimate ปกติเนี่ยจะสร้าง damage กายภาพ 315% นะครับ แต่ถ้าเกิดคู่กับเตียวหุยเนี่ยก็จะมากถึง 360% เลยครับ ซึ่ง เพิ่มมา 45% เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากเลยนะครับผม เอาล่ะครับ กวนอูแดงเนี่ยตอนบวก 5 เนี่ย ต่อสู้รอบที่ 1 นะครับ สร้าง damage เพิ่มพิเศษนะครับ 25% และคิแน่นอนด้วยนะครับ โอ้ อันนี้ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับผม ส่วนตอนบวก 8 เนี่ยก็สร้าง skill damage เพิ่มอีก 40% นะครับ ซึ่งบวกกับตอนแรกกับตอนนี้ก็บวกไป 65% แล้วนะฮะ มาตอนบวก 10 นะครับ ถ้าเกิดว่าสังหารเป้าหมายด้วย damage ตรงนะครับ ก็จะปล่อย skill เพิ่มอีก 1 ครั้งนะครับ แล้วก็สร้าง damage กายภาพ 220% นะครับ ซึ่งก็จะเบากว่าตอนครั้งแรกนะครับ เพราะครั้งแรกมัน 315% นะครับ ซึ่งก็ลดไปเกือบ 100% เลยนะครับ ก็ถือว่าลดไป ยังไม่เยอะมากจนน่าเกลียดนะครับ ก็ยังถือว่ายังแรงอยู่นะครับ ส่วนตอนบวก 12 นะครับ ก็ จะเพิ่มไล่โจมตีนะครับ แล้วก็ติดคีนะครับผม 1 ครั้งนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage คีอีก 12% ด้วยนะครับ ส่วนความสามารถของสัตตาเนี่ยก็ ถ้าเกิดสังหารเป้าหมายได้ก็จะฟื้นฟูโทสะตัวเอง 1 แต้มนะครับผม ซึ่งกวนอูเนี่ยเป็นตัว burst damage ตัวเดียวนะครับ ผมก็จะนำเป็น ช่วงของสมบัตินะ อาวุธก็เหมือนเดิมนะ หาอะไรได้ก็ใส่นะครับผม มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับ ก็จะแนะนำเป็นที่บวกเป็นค่าฮิตนะครับ ก็อย่างไท่ผิงโจโฉนะครับ ส่วนอันที่เป็น ตำราอันนี้อย่างพวกยันเนี่ย ผมก็จะนำเป็นที่บวกหลบหลีกนะ ที่เป็นยันหงไฟกับเต่าดำนะครับ ส่วนถุงกวนอูเนี่ย มาถึงตรงถุงแดงนะครับ ตรงนี้จะมีความสำคัญนะครับ นั่นก็คือ ถุงขี่เดี่ยวพันลี้กับถุงหนึ่งม้าลุยเดี่ยวนะครับ ซึ่งถุงแรกที่จำเป็นสำหรับกวนอูเนี่ยก็คือ ถุงหนึ่งม้าลุยเดี่ยวนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับพวกกำเหลงนะครับผม เพราะว่าถุงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถสังหารเป้าหมายได้นะครับ ก็จะสามารถเพิ่มเติม skill อีก1ครั้งนะครับ แต่สร้าง damage กายภาพแค่ 175% นะครับผม ซึ่งก็จะเบากว่า skill ตั้งต้น เกือบเท่าตัวเลยนะครับผม เรามาก็จะเป็นถุงขี้เดี่ยวพันลี้นะครับผม อันนี้ก็จะทำให้ตัวกวนอูเนี่ยไปไล่โจมตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดก่อนนะครับ แต่ก็ จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เวลาที่ช่วงสักกลางเกมค่อนไปทางท้ายเกมเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะเจอตัวแท้งนะครับที่ เริ่มใส่ถุงสู้ตายนะครับผม ซึ่ง ตัวแท้งเนี่ยก็เลือดเนี่ยก็จะเหลือชอบมักจะเหลือน้อยกว่าตัวละครอื่นๆนะครับ ซึ่งก็จะเหลืออยู่ประมาณครึ่งหลอดนะครับ ซึ่งทำให้ตัวกูนูเนี่ยชอบไปตีติดตัวแท้งนะครับ เพราะว่าถุงสู้ตายเนี่ยมันจะ สามารถโดน damage ได้แค่ turn หนึ่งไม่เกิน 50% ของ Max HP นะครับผม ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตีเข้าแค่ทีละ1นะครับ ซึ่ง มันจะกันเฉพาะ damage ตรงนะครับผม ส่วนถ้าเราอยากจะตีเข้าเนี่ยเราต้องใช้ damage ทางอ้อมนะครับ แล้วซึ่งช่วง แรกๆยุคแรกๆเนี่ยไม่ใช่ยุคแรกๆสิช่วง กลางเกมเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะยังไม่มีหินล่าจิตนะครับ ก็คืออันนี้นั่นเองนะครับผม คือหินล่าจิตเนี่ยจะช่วยสร้าง damage ทางอ้อมได้นะครับ ซึ่งของตัวคนที่ผมยืมมาเนี่ยก็มีครบเลยนะครับ ทั้ง บ้าเลือดทั้งล่าจิตนะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่มีนะ เพราะว่าขุนพลส้มนี่เขาก็ปลดล็อกครบเลยนะครับ ทั้งอาวุธทั้งปลดล็อกซาตานี่ซึ่ง ผมยังไม่มีเลยนะอาวุธถ้าใครดูคลิปเก่าๆของผมเนี่ยฮั่นอู่ตี้ผมยังไม่มีอาวุธเลยนะ ผมมีแค่ตัวเพียวๆเลยนะ นี่ครับ ตัวนี้เขาก็จะของแน่นมากนะครับ ตอนนี้เขาก็ใส่เป็นสว่างเจิดจ้านะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีนี่ฮะรัศมัยชาตรีนะครับผม ซึ่งก็เป็นของหายากนะ แล้วก็มีนี่นะครับสิริมงคลนะครับผม อันนี้ก็หายากเหมือนกันนะครับ ใช้แต้มเค้กเยอะมากเลยนะครับ แต้มบริจาครู้สึกจะอยู่แถวๆ6-7 หมื่นแต้มนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ซึ่งตัวผมก็ยังไม่มีนะ ตัวนี้ถือว่าของแน่นมากเลยนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่ค่อยยุ่งอะไรกับตัวเขานะ เขาจัดมายังไงก็อย่างนั้นเลยนะ เดี๋ยวผมหาลองตีใครดีผมไม่รู้นะว่าเขาสู้ใครได้มั่งนะครับ ขอลองเป็นคนนี้แล้วกันครับผม มาดูกันว่ากวนอูเราเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับ ซึ่งถ้าเป็นผมเล่นเองนะ ผมจะใช้ตัวจิ้นเป็นเจนันเฟิงนะครับ เอามาสร้างเป็นตัวทำสถานะนะ จะได้ ทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ โอ้นี่เขามีขุนพลส้ม2ตัวเลยนะ เดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวผมลองเข้าไปดูอีกทีนะครับ นี่ทีมเขาถึกมากเลยนะครับเนี่ย โอ้ติดหลบหลีกตลอดเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอกดข้ามแล้วกันนะ ดูผมดูแล้วน่าจะ หลาย turn นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ของกันก่อนนะครับ อ้าว ซึ่งแพ้ด้วยนะครับผม โกนูของเรา นี่นะเขาก็มีหลิวปังอีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งหลิวปังเนี่ยก็จะ ทำ damage ทั้งอ้อมใส่ตัวที่มีเลือดสูงสุดนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขตการโจมตีนะครับผม นี่เขาก็มีทั้งอาวุธทั้งปลดล็อกครบเรียบร้อยเลยนะครับ มีปลุกตื่นนะครับ เรียกกันง่ายๆว่าเป็นปลุกตื่น เดี๋ยวเราลองไปดู คนอื่นนะครับ ว่าเราจะตีใครไหวไหมลองตีตัวผมเลยนะ ว่าจะเป็นยังไง ติดหลบหลีกนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ลองตี นี่คู่ซ้อมประจำของช่องผมเลยนะครับ กี่คลิปกี่คลิปก็ลองประจำนะครับคนนี้ นี่คือกวนอูซ่งเวียดกวนอูฮั่นนะครับ โอ้ทีเดียวตายเลยนะครับ ขนาดมีเกาะจากระวีจูนะครับเนี่ย โอเคเหมือนจะไม่ไหวนะครับผม คือเหมือนกวนอูของเราจะไม่สามารถ สู้กับตัว late game ได้สักเท่าไหร่นะ โอ้วันนี้ก็แข็งมากนะครับ ทีมนี้มีเคาทูฮั่นไว้ดูด damage นะครับ ไว้ซับ damage นั่นเองนะครับผม โอ้ กวนอูเราได้ตี7รอบเลยนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยทีเดียวตายเลยนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับกวนอู โอเคนะครับผม เพราะยังไงก็น่าจะตีเขาทูไม่ตายนะครับ นี่ผมลองเจอกับกำเหลงนะครับผม จริงๆตอนแรกเนี่ยผมจะนำ รหัสของคนนี้เนี่ยมารีวิวเป็น ซุนซ่างนะครับ แต่ว่า พอดีว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีทองนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากเอาตัวเขาไปเชื่อมนะครับ ก็เลยลองเอามารีวิวเท่าที่มีนะ ว่าทีม3เนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวผมอีกตัวหนึ่งนะ ซึ่งตอนแรกผมจะเอามารีวิวเป็นซุนซ่างนะ แต่ว่า ของมันไม่ถึงนะครับผม ซึ่งตัวหลักอีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นเนี่ย มันไม่มีถุงม้านะ มันก็จะ รีวิวได้ไม่ครบนะครับผม เนี่ยครับ น่าจะหมดทีมนะครับ โอเค ก็คร่าวๆกนูก็ประมาณนี้นะครับ ก็จากที่ทดลองดูนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่า เราเล่นกวนอูจนถึงตอนนี้เนี่ย ซึ่งเซิร์ฟที่ผมเล่นเนี่ยก็ประมาณ เกือบๆ1ปีแล้วนะ เดี๋ยวจบ จากลองกับคนนี้เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะว่าล็อกอินกันกี่วันแล้วนะครับ โอ้ตีไม่เข้าเลยนะครับ นี่นะครับก็เหมือนจะไม่ค่อยไหวนะครับโกนอู นี่ครับ login มา 345 วันแล้วนะครับผม ก็จะครบ 1 ปีแล้วนะครับ อีกประมาณ 20 วันนะครับผมโดยประมาณ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูทีมหลักที่เขาเล่นประจำนะ นั่นก็คือฮองตงยอดนิยมนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะอธิบาย skill ฮองตงนะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่เคยเล่นนะครับผมฮองตงเนี่ยก็จะ skill ultimate นะครับ เป็น damage กายภาพนะ สร้าง damage เนี่ย 155% ให้กับศัตรูแถวหน้านะครับผม ก็คือจะยิงเฉพาะแถวหน้านะครับ ส่วนตอนบวก5เนี่ย หลังจากที่ปล่อย skill ก็จะ มีการไล่โจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือการโจมตีทั่วไปนะครับผม แล้วก็ เปลี่ยน 50% ของ damage เนี่ยไปเป็น HP นะครับผมให้กับตนเองนะครับ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือตีไปดูดเลือดไปนะครับ ส่วนตอนบวก8เนี่ยก็จะสร้าง damage โจมตีทั่วไปเพิ่มอีก 80% นะครับผม ส่วนตอนบวก10เนี่ยก็หลังจากที่ โจมตีทั่วไป1ครั้งนะครับ โจมตีทั่วไปทั้งหมดเนี่ย จะสร้าง damage เพิ่มอีก 110% นะครับผม โอ้โห นี่เท่ากับว่า ตีธรรมดาเนี่ยบวกไป 190% แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่าเหมาะกับการ ตีธรรมดาอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนเล่นกันมานานก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนตอนบวก12เนี่ยก็จะบวกคิแล้วฮิตแน่นอนนะครับผม แล้วก็เพิ่ม damage อีก 12% นะครับสำหรับโจมตีทั่วไปนะครับ ก็คือตีธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่า นี่เป็นเอฟเฟกต์ของศาสตราตอนบวก25นะ ถ้าเกิดสังหารเป้าหมายได้เนี่ย ก็จะไล่โจมตีเพิ่มอีก1ครั้งนะครับ โอ้โห เดี๋ยว เรามาลองกันนะ จริงๆแล้วเนี่ยฮองตงเนี่ย เดี๋ยว ผมมา รีวิวละเอียดอีกทีนึงนะ เดี๋ยวผมจะ แนะนำทุกอย่างเลยครับ พร้อมกลศึกในช่วง end game นะ ช่วงแบบ late game เลยนะครับ เดี๋ยวจะ ยืมตัวคนนี้แหละครับมารีวิวให้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีกลศึก ที่น่าสนใจนะครับในช่วงท้ายเกมนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกลศึกช่วงเริ่มแรกนะครับสำหรับคนที่เริ่มทำกลทองก็จะ ทำลักษณะประมาณนี้นะ ของก็ถ้าเกิดเปลี่ยนชุดกลศึกเนี่ยก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็เราจะไม่ได้ใช้สมบัติแบบนี้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ลองทดสอบกันดูนะครับ เมื่อกี้กวนอูเรา สู้เขาไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูฮองตงกันนะครับ เซตนี้เขาก็จะเป็นแฮหัวตุ้นนะครับผมแล้ววีจูฮองตงนะครับ ก็เหมือนจะสู้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับผม โดนคนดูเขาฟันทีเดียวตายเลยนะครับ ลองสู้ คุณซินดูนะครับ คนนี้ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับผมในกิลด์ผม ชนะนะครับผม พลังห่างเกือบพันล้านนะครับ โอ้โห สะท้อนทีเดียวตายเลยนะครับคุณดู ไหนลอง กับคุณจรหน่อยนะครับผม เหมือนจะสู้ไม่ได้นะครับ งั้นก็ข้ามไปก่อนนะครับผม โอ้โห สะท้อนแรงมากเลยนะครับเมื่อกี้ แล้วฮองตงก็แรงมากเช่นกันนะครับ โอ้โห โอ้โห สะท้อนตายหมดเลยนะครับ แฮหัวตุ้น
อ่อนอ้อนฉอเลาะ
นี่ครับมันก็จะมีถุงสู้ตายแบบนี้นะ ซึ่งถ้าเราไม่มี damage ทางอ้อมเนี่ย มันก็จะตีไม่เข้าเลยนะครับผม
ฉอเลาะ
โอเค เราขอกดข้ามนะครับ คลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับทีม3ในช่วง ที่ค่อนข้างจะ late game หรือเรียกว่า late game แล้วก็ได้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ตีบอสใกล้จะมาแล้วนะ เดี๋ยวผมก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเพื่อที่ว่าจะให้เจ้าของเขาได้ มาทำกิจกรรม ประจำวันนะครับผมก็ ลากันไปเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมา รีวิวฮองตงแบบโดยละเอียดเลยนะครับผม ก็ลากันเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
นี่คือ วิธีตอบแทนของข้า